ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของมิโน ไรโอล่าด้วยนะครับหลังจากการจากไปของซูเปอร์เอเย่นต์ของวงการลูกหนังนะครับอะไรทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์เอเย่นต์เนี่ยหลายคนคงอยากจะทราบและวีรกรรมเด่นๆเรื่องราวความเจ๋งที่ไรโอล่านั้นมอบให้กับโลกลูกหนังมีอะไรบ้างวันนี้เรารวบรวมมา 4 ประเด็นนะครับติดตามความเป็นสุดยอดของผู้ที่ได้รับสมญานามว่าซูเปอร์เอเจนต์มิโน ไรโอล่าในเกมเองละเลงข่าวครับ
วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง 350 บาท ไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
อย่างที่พูดข้างต้นนะครับโลกฟุตบอลได้สูญเสียบุคคลอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นผู้ที่สร้าง Impact ในวงกว้างกับโลกลูกหนังนะครับนั่นก็คือมิโน ไรโอล่านั่นเองนะครับเขาป่วยแล้วก็เสียชีวิตในวัย 54 ปีนะครับแต่ว่ายังไม่มีการยืนยันออกมาว่าเสียชีวิตด้วยโรคอะไรแต่ว่าเท่าที่เราทราบเนี่ยก็เป็นเรื่องของสภาพร่างกายนั่นเองนะครับไรโอล่าครับถือเป็นเอเจนต์เบอร์ 1 ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาอยู่เบื้องหลังดีลใหญ่ๆตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับแถมเจ้าตัวเนี่ยนะฮะยังดูแลผลประโยชน์ของนักเตะระดับโลกมากมายนะครับอาทิเช่นซลาตัน อิบราฮิโมวิชครับพอล ป็อกบา เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ ชาลุจิ ดอนนารุม่า มัตไทเดลิกและอีกหลายรายมากๆครับไรโอล่าอาจจะไม่ใช่คนโปรดของบรรดาองค์กรใหญ่ๆสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่ายูฟ่าหรือว่าสโมสรชื่อดังต่างๆเพราะว่าเขาเนี่ยมีข้อพิพาทมาแล้วเกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่กลับกันนะฮะบรรดานักเตะที่เขาดูแลเนี่ยต่างชื่นชอบและรักเอเจนต์รายนี้มากๆเสมือนเป็นคนในครอบครัวเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เพราะว่าไรโอล่าเนี่ยมักเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนของเขาเสมอครับบางรายเนี่ยถึงขั้นขนาดกลายเป็นยอดแข้งระดับโลกได้เลยนะครับเพราะว่าไรโอล่านี่แหละเป็นคนปลุกปั้นและทำให้เขาเนี่ยก้าวไปสู่จุดนั้นไรโอล่าเคยกล่าวเอาไว้นะครับโดยบอกว่าผมไม่เคยเข้าหานักเตะมีแต่นักเตะที่เข้ามาหาผมและคนที่ผมเลือกเคมีต้องเข้ากับผมด้วยวันนี้ครับเราจะมาย้อนดูความเก่งกาจของไรโอล่าครับเริ่มมาที่เรื่องแรกเลยนะครับเปลี่ยนซลาตันเป็นเครื่องจักรถล่มประตูครับต้องบอกแบบนี้ครับตลอดการค้าแข้งของซลาตัน อิบราฮิโมวิชเนี่ยนะครับเขายิงประตูได้ไปทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 500 ประตูซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเขาคือหนึ่งในยอดดาวยิงที่เก่งกาจที่สุดในโลกฟุตบอลแต่ว่าครั้งหนึ่งครับเขาเคยโดนด่าว่าแกมันคือนักเตะที่ไม่ได้มีดีอะไรเลยและนั่นคือคำพูดของมิโน่ ไรโอล่าครับกับวันแรกที่ไรโอล่าได้เจอซลาตันนั่นเองครับเรื่องราวครั้งนี้เกิดขึ้นต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ซลาตันยังเป็นดาวรุ่งอยู่กับอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาคือหนึ่งใน wonderkid ที่หลายสโมสรจับตามองครับวิธีนั้นครับซลาตันกำลังมองหาเอเจนต์สักคนหนึ่งที่จะสามารถเติมเต็มเขาแล้วก็สามารถทำงานร่วมกันกับ character ของเขาได้จนนักข่าวฮอลแลนด์นะครับเพื่อนสนิทของเขาได้แนะนำมิโน่ ไรโอล่าให้กับซลาตันครับแล้วก็ย้ำให้ซลาตันฟังว่าฟังนะไอหมอเนี่ยคือมาเฟียดีๆนี่แหละซลาตันก็เลยตอบว่า มาเฟียเหรอฟังดูดีนี่ผมไม่ต้องการคนดีๆหรอกนะแม้ว่าจะไม่เคยเจอกันนะครับแต่สมญานามของไรโอล่าที่เพื่อนเขาบอกว่าเป็นมาเฟียเนี่ยจะดูถูกใจสลาตันมากๆแล้วเมื่อถึงวันที่พวกเขาต้องมาเจอหน้ากันครับเป็นการนัดพบกันครั้งแรกที่ไม่ใช่นัดเดทนะครับดาวรุ่งอย่างสลาตันเนี่ยก็มาพร้อมกับปอร์เช่คันหรูหราครับเสื้อผ้าของกุชชี่นาฬิกาโรเล็กซ์คือทุกอย่างเนี่ยนะครับคือแบบว่าหรูหรามากแล้วก็มานั่งรอเอเจนต์คนนี้ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งทีนี้ครับถึงคราวที่ไรโอล่าเดินทางมาถึงเนี่ยครับสลาตันก็รู้สึกได้ทันทีว่าเฮ้ยใช่เหรอวะนี่เหรอว่ามาเฟียที่เขาล่ำลือกันนะฮะเพราะว่าเอเจนต์รายนี้ครับแต่งตัวธรรมดามากเสื้อยืดกางเกงยีนจากนั้นครับไลโอล่าก็เลยนั่งลงพร้อมกับสั่งอาหารชุดใหญ่สำหรับ5คนรับประทานได้ครับพร้อมกับกางกระดาษสถิติให้สลาตันดูและพูดว่าดูนะคริสเตียนเวรี่27นัด24ประตูฟิลิปโปอิซากิ25นัด20ประตูดาวิดเทลเซเก้24นัด20ประตูส่วนนายสลาตัน25นัด5ประตูฟังแล้วแบบถ้าผมเป็นคนฟังผมว่าโอ้โห ก็ดูรุนแรงเหมือนกันนะครับแล้วร่าบอกนะครับบอกว่าแกคิดว่าจะให้ฉันเอาสถิติส้นตีนแบบนี้ไปขายใครได้สลาตันก็เลยอึ้งมากครับว่าแบบเฮ้ยทำไมเจอกันครั้งแรกถึงหยาบคายใส่ผมขนาดนี้ทำไมถึงเอาเรื่องสถิติมาพูดนะครับสลาตันก็เลยสวนไปว่าคือถ้าผมยิงได้20ประตูอ่ะแม่ผมก็เป็นเอเจนต์ได้ไม่ต้องพึ่งนายหรอกก็คือประมาณว่าคือมึงเก๋าเหรอกูก็เก๋าเหมือนกันอันนี้คือสลาตันกับลาร่าในการเจอกันครั้งแรกนะครับลาร่าก็เลยเงียบไปพักหนึ่งหลังจากคำว่าแม่ของสลาตันก็เป็นเอเจนต์ได้ครับหลังจากที่เงียบไปเนี่ยก็ชำเลืองสายตาไปมองชุดของสลาตันไปมองนาฬิกาของสลาตันแล้วก็พูดว่าโทษนะสลาตันมึงคิดว่ามึงเป็นใครวะมึงคิดว่ามึงยิ่งใหญ่มากนักเหรอก่อนที่สลาตันจะตอบนะครับว่าแน่นอนมึงฟังกูนะ กูไม่ต้องการรออะไรมากมายกูต้องการให้มึง เริ่มงานทันทีเอากูไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้วราตอบตกลงครับแต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งบอกว่าฉันเนี่ยจะเป็นเอเย่นให้แกก็ได้แต่ว่าแกเนี่ยต้องทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างสิ่งแรกสุดที่ฉันอยากให้แกทำมึงไปขายรถกับนาฬิกาทิ้งซะแล้วก็ไปฝึกให้มันหนักขึ้นอีก3เท่าตัวเพราะว่าสถิติที่มึงมีเนี่ย25นัด5ประตูขยะว่ะนี่คือสิ่งที่ไรโอร่าบอกนะครับสลาตันตอนนั้นก็คงแบบอยากจะด่าเอเจนต์รายนี้แบบใจจะขาดในชีวิตไม่มีใครมาด่ากูว่ากูเป็นขยะแต่มึงมาเจอหน้ากูครั้งแรกมึงด่ากูขยะแล้วมึงบอกว่ามึงจะดูแลกูครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนั้นสลาตันเดือดเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่ไรโอร่าพูดเฮ้ยมันถูกต้องทุกอย่างครับถ้ายิงประตูไม่เยอะจะเป็นสุดยอดกองหน้าได้ยังไงนั่นคือเรื่องจริงที่ม้าพยศอย่างสลาตันเนี่ยนะครับทำตามที่มิโน่ไรโอร่าพูดแล้วก็บอกทุกอย่างสลาตันจัดการขายปอร์เช่ทิ้งครับแล้วก็ไปใช้รถเฟียสธรรมดาธรรมดาขายนาฬิกาโรเล็กซ์ทิ้งครับแล้วก็ไปซื้อของไนกี้มาใช้จากเสื้อผ้าที่เคยหรูหราครับเขาเปลี่ยนมาซื้ออุปกรณ์ฝึกแทนครับสลาตันยอมรับนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเขาซ้อมหนักเหมือนคนเป็นบ้าเลยครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเขาอยากจะยอมแพ้เนี่ยไรโอร่าจะอยู่เคียงข้างเสมอครับและเมื่อสลาตันพัฒนาฝีเท้าและร่างกายขึ้นมาผลงานการยิงประตูของเขาดีขึ้นอย่างชัดเจนจนท้ายที่สุดมีข้อเสนอจากยูเวนตุสเข้ามาครับและแม้ต้นสังกัดอย่างอาแจกจะขัดขวางกับการย้ายทีมครั้งนี้ครับแต่ว่าซูเปอร์เอเจนต์อย่างไรโอร่าก็เข้าไปสวนทันทีว่าถ้าคุณไม่รับข้อเสนอนี้คุณจะไม่มีทางได้เงิน16ล้านยูโรและคุณก็จะไม่ได้สลาตัน และคุณก็จะไม่ได้อะไรเลย ตกลงอาแจกคุณจะรับข้อเสนอนี้ไหมฟังดูเหมือนคำขู่ครับแต่ว่านั่นคือเรื่องจริงนะครับสุดท้ายครับสลาตันก็เลยได้ย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสในที่สุดโดยตลอดเวลาที่ร่วมงานกับไรโอล่าครับเขาพากองหน้ารายนี้ย้ายทีมไปกับ6สโมสรด้วยเม็ดเงินกว่า130 ล้านปอนด์ครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เลยพัฒนาเป็นมากกว่านักเตะและเอเจนต์ครับเพราะพวกเขาถือเป็นคนสำคัญของกันและกันโดยในวันที่ไรโอล่าเสียชีวิตซลาตันอิบราฮิโมวิชครับขอลาการซ้อมกับเอซีมิลานเพื่อมาดูใจเพื่อนรักของเขาเป็นครั้งสุดท้ายและแน่นอนว่าซลาตันเนี่ยอยู่ด้วยจนถึงวินาทีสุดท้ายของมิโนไรโอล่าครับและผมเชื่อว่าเขาก็คืออีกหนึ่งคนที่เสียใจที่สุดกับการจากไปครั้งนี้ของมิโนไรโอล่าครับนั่นคือหนึ่งวีรกรรมที่ทำไว้กับนักฟุตบอลใช่ไหมครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับเขาเริ่มล้ำเส้นไปมากกว่าเรื่องของนักฟุตบอลและสโมสรครับไรโอล่าท้าทายไปยังหนึ่งในสุดยอดปรมาจารย์ลูกหนังของโลกครั้งหนึ่งไรโอล่าปะทะกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับบรมกุนซืออย่างเซอร์อเล็กเคยกล่าวเอาไว้นะครับบอกว่ามีเอเจนต์ 1-2 คนที่ผมไม่ชอบและไรโอล่าคือหนึ่งในนั้นแล้วไรโอล่านั้นไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้เนี่ยนะครับถึงทำให้ซันเซอร์เนี่ยเกลียดขนาดนั้นผมพาไปดูเหตุการณ์นี้แล้วกันครั้งหนึ่งครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีดาวรุ่งฝีเท้าดีในอะคาเดมี่นักเตะคนนั้นมีนามว่าพอล ป็อกบาครับซึ่งมันก็เป็นการเตรียมการมาแล้วว่าแข้งรายนี้มันจะมีการเตรียมการว่าจะขึ้นมาแทนที่พอล สโคในอนาคตนะฮะและโดยปกติแล้วนะครับบรรดาดาวรุ่งปีศาจแดงเนี่ยต่างก็คาดหวังว่าเขาจะกลายเป็นแข้งชุดหลักในสักวันหนึ่งไม่มีใครกล้าพยองออกมาครับบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะเล่นผมอยากเล่นชุดใหญ่ยังไงก็ต้องได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่แม้แต่ปอล ป็อกบานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซอร์อเล็กก็เลยไม่กลัวที่จะเสียนักเตะดาวรุ่งออกจากทีมคือเขาเชื่อว่านักเตะดาวรุ่งเหล่านี้มันอยู่ในคาถาเขาไม่มีใครจะปีนเกลียวถ้าเขาบอกให้ขึ้นก็คือขึ้นเขาบอกให้ลงก็คือลงเขาบอกให้เล่นก็คือเล่นเขาบอกให้นั่งก็คือนั่งเขาเชื่อแบบนั้นเซอร์อเล็กไม่เคยกลัวว่าจะเสียป็อกบาออกจากทีมไปนะครับเช่นเดียวกันกับกรณีสัญญาฉบับใหม่ของปอล ป็อกบาครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเซอร์อเล็กเชื่ออย่างเต็มหัวใจว่าป็อกบาจะต่อสัญญาอยู่ดีครับเพียงแต่ว่าการมาของมิโนไรโอล่าทำให้เรื่องนี้แตกต่างออกไปครับปีสุดท้ายของสัญญาครับแม้ว่าจะมีข้อเสนอวางไว้บนโต๊ะแต่ว่าไรโอล่านั้นบอกป็อกบาเสมอว่าฝีเท้าของป็อกบาเนี่ยควรได้รับข้อเสนอที่ดีกว่านี้มีอยู่วันหนึ่งครับไรโอล่าเข้าไปเจรจาสัญญาใหม่ของปอล ป็อกบาในห้องทำงานของเซอร์อเล็กซ์ครับก่อนที่เซอร์อเล็กซ์นั้นจะบอกว่าผมจะไม่พูดเรื่องสัญญากับคุณนะถ้าป็อกบาไม่อยู่ตรงนี้ด้วยไม่มีทางที่ผมจะพูดไรโอล่าก็เลยไปตามป็อกบาขึ้นมาทันทีครับแล้วก็สวนเซอร์อเล็กซ์ไปว่าพูดตรงนะข้อเสนอนี้มันซื้อได้แค่ชิวาว่าเท่านั้นที่บ้านผมมีอยู่2ตัวนะคุณจะซื้อชิวาว่าไหมนี่คือสิ่งที่ไรโอล่าพูดกับเซอร์อเล็กซ์ครับอเล็กก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นคุณพูดมาว่าแบบไหนที่คุณอยากได้ไรโอล่าก็ตอบทันทีบอกว่าไม่ใช่แบบที่เห็นเนี่ยแล้วกันเซอร์อเล็กซ์ครับสบถด่าเอเจนต์รายนี้ทันทีนะฮะสุดท้ายด้วยเหตุผลหลายต่อหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอหรือโอกาสในการลงสนามที่ไม่มากพอเนี่ยปอล ป็อกบาในวัย 18 ปีปฏิเสธสัญญาฉบับนี้ครับและย้ายไปสู่ยูเวนตุสครับและอีกไม่กี่ปีต่อมาครับไรโอล่าพาเขากลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะนักเตะที่แพงที่สุดในโลกนะครับค่าตัว 85 ล้านปอนด์ที่หากปีศาจแดงลองถามเซอร์อเล็กว่าเอ๊ะควรซื้อป็อกบากลับมาไหมเซอร์อเล็กก็คงตอบว่าไม่มีทางครับส่วนคำวิจารณ์ที่เซอร์อเล็กนั้นบอกว่าไรโอล่าคือเอเจนต์ที่เขาเกลียดที่สุดเนี่ยไรโอล่าก็ให้ความเห็นสวนกลับไปบอกว่าผมว่าตอนที่เฟอร์กูสันวิจารณ์ผมว่ามันเป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใครสักคนจะมอบให้ผมได้แล้วผมไม่ได้พาป็อกบาออกไป แต่เป็นเฟอร์กูสันต่างหากที่ไม่เชื่อใจป็อกบาเองครับแม้ว่าเขาจะโดนเซอร์อเล็กและแฟนบอลปีศาจแดงเกลียดขี้หน้ามากมายขนาดไหนครับจากกรณีนี้ แต่ว่าไรโอล่าไม่สนใจเลย เพราะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะของเขาที่ควรจะได้รับครับไรโอล่ามีหน้าที่ปกป้องสิทธิพื้นฐานทำให้เด็กของเขาเติบโตขึ้น และเขาก็ไม่ได้มองว่าการหักกับเซอร์อเล็กซ์เป็นสิ่งที่ทำให้อนาคตของป็อกบาจะลดน้อยถอยลงไป เพราะเขาเชื่อในความสามารถของป็อกบา ในขณะที่เซอร์อเล็กซ์วันนั้นยังไม่รู้สึกขนาดนั้นครับ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้จบลงแบบนี้แหละครับอีกหนึ่งเรื่องครับไรโอล่าเป็นเพื่อนของสลาตันเป็นเอเจนต์ของป็อกบา แต่ว่ากับนักเตะคนนี้ครับไรโอล่ากลายเป็นพ่อคนที่ 2 ของเขามิโนไรโอล่าครับว่ากันว่านี่คือพ่อคนที่ 2 ของมาริโอบาโลเตลลี่ครับมาริโอบาโลเตลลี่เคยเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งนะครับแต่ก็ในขณะเดียวกันนอกจากความเก่งแล้วเนี่ยความเกรียนก็มาด้วยครับเขาควบคุมยากมากแม้แต่กุนซือจอมเฮี้ยบอย่างโรเบโตมาชินีก็ยังคุมนักเตะรายนี้ไม่อยู่ครับตลอดอาชีพของบาโลเตลลี่ครับเจ้าตัวมีวีรกรรมเพี้ยนๆเยอะมากนะครับแล้วคนที่ต้องคอยแก้ไขปัญหาเหล่านี้รวมถึงคอยให้คำแนะนำและสนับสนุนสั่งสอนนักเตะรายนี้อยู่เสมอหนีไม่พ้นเอเจนต์ครับมิโนไรโอล่าครับที่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยดูแลโอซะจนเหมือนจะเป็นพ่อด้วยซ้ำวีรกรรมสุดแสบของบาโลเตลลี่เนี่ยหลายคนคงทราบไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยบาโลเตลลี่เนี่ยนำพลุไฟไปจุดในห้องน้ำกับเพื่อนๆฮะปรากฏว่าทำบ้านตัวเองไฟไหม้ครับคนส้นตีนที่ไหนเอาพลุไฟไปจุดในบ้านตัวเองแล้วบ้านตัวเองไฟไหม้ครับทันใดนั้นครับไฟไหม้โทรหาพ่อทันทีฮะโทรไปหาไรโอล่าครับขอคำแนะนำในการแก้ปัญหาหน่อยซึ่งในฐานะเอเจนต์เขาอาจจะโทรหาสถานีดับเพลิงให้บาโลเตลลี่ก็ได้นะครับแต่ไรโอล่าเนี่ยไม่ทำฮะเขาบอกว่ามึงก็ไปโทรหาสถานีดับเพลิงมึงโทรหากูทำไมวะเพื่ออะไรรู้ไหมฮะเพื่อให้บาโลเตลลี่เนี่ยรู้จักการแก้ปัญหาด้วยตัวเองซะก่อนเนี่ยเขาจะโทรก็ได้แต่มึงจะโทรหากูทำไมไฟไหม้บ้านมึงก็ต้องโทรหาสถานีดับเพลิงนี่คือสิ่งที่ไรโอล่าคิดแล้วก็แสดงออกมานะครับนั่นคือคำสอนแรกๆที่เกิดขึ้นกับบาโลเตลลี่แต่ว่ายังมีอีกหลายร้อยคำสอนนะครับและแม้ว่าแข้งรายนี้จะสร้างปัญหากับไรโอล่าอย่างต่อเนื่องและไรโอล่าก็ต้องตามแก้ไขมากมายนะครับแต่ว่าเอเจนต์รายนี้ไม่เคยโกรธบาโลเตลลี่เลยครับครั้งหนึ่งครับเกรียนโอเนี่ยยืมรถเบนลี่สุดหรูของไรโอล่าไปขับนะแต่ว่าไรโอล่าปฏิเสธบอกว่ามาริโอมึงไปยิงหมักเซยสัก2ลูกก่อนได้เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องนี้กันว่ามึงจะเอาเบลลี่กูไปได้ป่ะไรโอล่าพูดไปเพื่อตัดปัญหาไปซะงั้นครับเขาคิดว่าเด็กอย่างบาโลเตลลี่เนี่ยคงไม่ใส่ใจอะไรกับเรื่องนี้หรอกแล้วก็อีกไม่นานก็คงลืมแน่ๆกับเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งครับมีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาแล้วเขียนว่าบาโลเตลลี่ครับบาโลเตลลี่โทรเข้าหามิโน่แล้วบอกว่ามิโน่เอากุญแจมาไรโอล่างงฮะแล้วก็ตอบว่าอะไรเพื่ออะไรครับปรากฏบาโลเตลลี่บอกว่าเบลลี่ไงเนี่ยผมยิง2ประตูตามที่คุยกันแล้วอ่ะเอากุญแจมาไรโอล่าก็เลยนึกได้ครับไอคนที่ลืมเนี่ยเป็นไรโอล่าซะเองครับก็เลยตอบตกลงไปว่าอ่ะเอาไปใช้ปรากฏว่าเป็นไงรู้ไหมไม่นานหลังจากนั้นครับบาโลเตลลี่ขับรถคันนี้ถอยหลังไปชนเสาจนบุบครับแล้วสุดท้ายโทรไปหาพ่อครับไรโอล่าครับผมขอโทษครับซึ่งไรโอล่าก็กล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าผมก็ยกโทษให้เขาผมไม่โกรธเขาและแม้บาโลเตลลี่นะครับจะไปได้ไม่ไกลนักในเส้นทางฟุตบอลนะครับอาจจะเพราะระเบียบวินัยของเจ้าตัวเองเนี่ยนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยหยุดการพัฒนาแบบชัดเจนไรโอล่าเคยกล่าวถึงบาโลเตลลี่แบบนี้ครับบอกว่าผมว่าถ้าบาโลเตลลี่นั้นคิดได้แบบสลาตัน Messi คงได้บัลลงดอร์น้อยกว่าเขาด้วยซ้ำนี่คือคำกล่าวของไรโอล่าครับที่เจ้าตัวเองก็ไม่เคยมองว่าบาโลเตลลี่เนี่ยด้อยกว่าใครเลยนะครับแถมยังคอย cheer up เสมอนะฮะแต่ว่าก็แค่รู้สึกเสียดายของที่นักเตะคนนี้มีครับหลังจากการจากไปของมิโนไรโอล่านะครับมาริโอบาโลเตลลี่โพสต์คำไว้อาลัยเอาไว้ครับบอกว่าผมรักคุณผมจะรักคุณตลอดไปเหมือนกับพ่อคนที่2ของผมผมรู้ว่าคุณจะไปอยู่ในชีวิตของเราจากบนนั้นขอให้ไปสู่สุคตินะมิโนนี่คือ บาโลเตลลี่ครับคนที่เกรียนที่สุดแต่ก็รักพ่อคนนี้ที่สุดเหมือนกันครับไรโอล่าพร้อมท้าชนกับทุกๆคนบนโลกนะครับแต่กลับนักเตะที่เขาดูแลมันยิ่งกว่าคำว่าครอบครัวเลยครับมันเหมือนกับกรีดเลือดมาเป็นสายเลือดเดียวกันด้วยซ้ำนะครับไม่ว่านักเตะเหล่านี้จะมีวินัยในแบบไหนก็ตามครับสุดท้ายครับเขาก็จะโอบอุ้มและโอบอ้อมและโอบกอดเด็กเหล่านั้นไว้เสมอนะครับประเด็นสุดท้ายครับเป็นภารกิจสุดท้ายของมิโน่ ไรโอล่าที่อาจจะฝากไว้ให้กับโลกลูกหนังนะครับทุกยุคทุกสมัยครับไลโอร่าจะเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การย้ายทีมเสมอนะครับและก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยมันก็มีข่าวลือว่าเจ้าตัวเนี่ยใกล้จะทำอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่จบลงโปรเจกต์นั้นที่ว่าเนี่ยคือการพาเออร์ลิง บรอฮาแลนด์กองหน้าของบรูเซียดอร์ทมุนด์ย้ายข้ามฟากมาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งตอนนี้ครับยังไม่มีการตกลงอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดแต่ว่าแนวโน้มมันสูงมากถ้าหากการย้ายทีมนี้เกิดขึ้นจริงมันจะเป็นภารกิจสุดท้ายของมิโน่ ไรโอล่าก่อนที่เขาจะสิ้นลมเลยนะครับเออร์ลิง ฮาแลนด์คือหนึ่งในนักเตะที่รับคำชมว่าเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ดีเสมอครับปี 2017 เขาเกือบย้ายไปฮอฟเฟนไฮม์ที่เยอรมันแต่ว่าสุดท้ายเขาเลือกไปเล่นกับโมในนอร์เวย์แทนเพราะฮาแลนด์ได้รับคำแนะนำจากคุณพ่ออย่างอาฟอิงเกอร์ฮาแลนด์โดยคุณพ่อเขาบอกว่าอย่ารีบลูกควรเล่นในบ้านเกิดให้แข็งแรงซะก่อนและเมื่อเจ้าตัวเก่งกาจในลีกนอร์เวย์แล้วเนี่ยนะครับฮาแลนด์ในวัย 18 ปีครับได้รับข้อเสนอจากทีมใหญ่อย่างยูเวนตุสแต่ว่าเขาเลือกย้ายไปเรดบูลซาลซ์บวร์กซึ่งเป็นทีมดังในลีกออสเตรียเพราะต้องการโอกาสในการลงสนามในทุกๆ week นั่นเองรวมถึงการได้สัมผัสเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยในฐานะแข้งตัวจริงและที่สโมสรแห่งนี้แหละครับที่เป็นที่ที่ทำให้เขาได้ร่วมงานกับมิโน่ ไรโอล่าปกติแล้วครับลูกค้าของไรโอล่าส่วนใหญ่มักจะข้ามขั้นตอนเสมอนะครับถ้าหากพวกเขาได้รับข้อเสนอจากทีมใหญ่ๆได้รับค่าจ้างแพงๆไรโอล่าต้องมีหน้าที่พาลูกค้าของเขาไปสโมสรเหล่านั้นให้ได้แต่กรณีของฮาแลนด์มันแตกต่างกันครับเพราะว่าเจ้าหนูคนนี้เขาต้องการเติบโตค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อนไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นหลักโปรเจกต์ฟุตบอลที่จะทะเยอทะยานไปเรื่อยๆของฮาแลนด์นั้นสำคัญกว่ามากครับไรโอล่าปรับเปลี่ยนสไตล์เพื่อให้เข้ากับแนวทางของฮาแลนด์นะครับและเมื่อชื่อเสียงของกองหน้าซาวบวกรายนี้โด่งดังเป็นพลุแตกขึ้นมาครับทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยูเวนตุสยื่นข้อเสนอเข้ามาอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าไม่ใช่ฮาแลนด์ไรโอล่าก็คงตอบตกลงไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาต้องเลือกปฏิเสธไปเพราะว่าเงินดันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดที่ลูกค้าของเขาหรือว่าเอริง บราวน์ฮาแลนด์ต้องการณเวลานั้นการย้ายไปปีศาจแดงกับสถานการณ์ของทีมที่ยังไม่แน่นอนในยุคของโซชาอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีครับแถมพวกเขานะครับยังไม่ยอมรับเงื่อนไขการใส่ค่าฉีกสัญญาที่ไลโอล่าร้องขอครับเดี๋ยวนี้ก็เลยถูกปัดตกไปครับส่วนทีมอย่างยูเวนตุสครับดันใส่เงื่อนไขว่าขอให้นักเตะเริ่มต้นกับทีม U23 ก่อนแน่นอน say no ทันทีครับเขาปฏิเสธครับทีนี้ครับทางออกที่ไลโอล่าและพ่อลูกฮาแลนด์ตัดสินใจร่วมกันว่าดีที่สุดนั่นคือการย้ายไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรที่สร้างสุดยอดดาวรุ่งมาแล้วมากมายหลายต่อหลายคนครับนี่ไม่ใช่ทีมที่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใช่ทีมที่ใหญ่เกินไปแต่เป็นสถานที่บ่มเพาะให้เอริง บราวน์ฮาแลนด์เจิดจรัสบนเวทียุโรปมากยิ่งขึ้นซึ่งเรื่องนี้ครับไลโอล่าและครอบครัวเอริง บราวน์ฮาแลนด์เนี่ยวางแผนไว้ตามระดับนะครับว่าถ้าหากฮาแลนด์ระเบิดฟอร์มกับดอร์ทมุนด์ครับ step ต่อไปก็คือการย้ายไปสู่ทีมยักษ์ใหญ่แล้วครับโดยตอนนั้นเนี่ยนะครับทัพเสือเหลืองก็ยอมรับเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา 75 ล้านยูโรที่ไรโอล่าร้องขอไว้ด้วย ที่สำคัญครับเงื่อนไขนี้เนี่ยกำลังจะใช้งานได้อย่างเป็นทางการในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งมันก็คือช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆนะครับเพราะค่าตัวระดับนี้เนี่ยสโมสรยักษ์ใหญ่จ่ายได้แบบสบายกระเป๋ามากและค่าตัวที่มันไม่ได้แพงเวอร์นี่แหละนะฮะที่ทำให้ลูกค้าของเขาเนี่ยได้ค่าจ้างที่ดีที่สุดด้วย คราวนี้ครับฮาแลนด์จะเลือกทั้งสองอย่างได้พร้อมกันไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่าค่าเหนื่อยมหาศาลก็ตาม เพราะฝีเท้าของเขาเนี่ยมันดีมากพอที่จะรับสิ่งนั้นครับและเวลานี้มีโอกาสสูงมากครับที่กองหน้ารายนี้จะไปลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมกับค่าเหนื่อย 500,000 ปอนด์ต่อ week อย่างที่มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ครับหรือบางทีมิโน ไรโอล่าอาจมีแผนการเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างก่อนที่เขาจะเสียชีวิตกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ก็ได้ ซึ่งเราจะได้รู้กันแน่ในซัมเมอร์นี้ครับต้องยอมรับนะครับว่ามิโน ไรโอล่าคือสีสันของวงการฟุตบอลอย่างแท้จริงครับเขามีเล่ห์เหลี่ยมบางอย่างที่พร้อมจะพลิกสถานการณ์บนโต๊ะเจรจาเสมอ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ปฏิบัติกับบรรดานักเตะของเขาเหมือนครอบครัวเพื่อนหรือลูกชาย และเขาพร้อมมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเหล่านักเตะของเขาเสมอครับในมุมมองโค้ชในมุมมองแฟนบอลไรโอล่าคือเอเจนต์ที่ดีที่สุดหรือเปล่า เราไม่รู้นะครับเขาอาจจะเป็นปีศาจร้าย เขาอาจจะเป็นคนหน้าเงิน ในมุมมองสโมสรและแฟนบอลหรือว่าโค้ชแต่สำหรับนักเตะที่เขาดูแลครับผมว่านักเตะทุกคนที่ไรโอล่าดูแลมองว่าเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งเขาคือเอเจนต์ที่ดีที่สุดคนหนึ่งรวมถึงเขาอาจจะเป็นพ่อที่ดีที่สุดคนหนึ่งอีกคนเลยก็ได้ครับย้ำอีกครั้งครับขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของมิโน ไรโอล่าแต่ว่าทุกสิ่งที่ไรโอล่าทำจะเป็นตำนานในวงการลูกหนังไปอีกนานครับคุณรู้สึกไงกับคลิปนี้ครับได้ฟังแล้วรู้สึกเข้าใจในตัวมิโน ไรโอล่ามากยิ่งขึ้นหรือเปล่าสุดท้ายครับไรโอล่าแค่ทำงานของเขาและเขาทำมันได้ดีดีซะจนพวกเราต้องยกเขาเป็นตำนานของวงการลูกหนังครับซูเปอร์เอเจนต์มิโน ไรโอล่าครับวันนี้เกมเองนะฮะลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองนะครับนะฮะทุกช่องทางเลยนะฮะในขอบสนามด้วยเกมเองเกมเองละเลงข่าวขอบสนามกดให้หมดเลยนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้ครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ